สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ชั้น บี ค่ะ พบกับงานแอ่วกาดม่วนใจ๋นะคะ ยี่สิบสอง ตุลาถึง สอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ ลองไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คนเยอะเลยนะคะเนี่ย เริ่มที่ร้านแรกนะคะ มีพวกปลากรอบต่างๆค่ะ แล้วก็มีขนมไทย ที่นี่รับคนละครึ่งกันเยอะเลยนะคะ หลายร้านเลยบรรยากาศคนเยอะมากค่ะ นี่พี่ฝรั่งก็มาด้วย เอาละค่ะ มีสถานีเกี๊ยวเด้งนะคะ มีทั้งไส้หมูเด้งนะคะ เห็ดหอมไก่เด้งไข่กุ้งนะคะ ด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะ อันนี้คนเยอะเลยนะคะ น่าจะเป็นข้าวโพดค่ะ แล้วก็พวกเอ่อคลุกชีสคลุกเนยต่างๆต่างๆนะคะ มีไส้อั่วค่ะ คนเยอะมากๆเลย โอ้ร้านนี้แต่งร้านน่ากินมากเลยนะคะ น้ำพริกค่ะ มีคนมาใช้คนละครึ่งกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ร้านนี้คนมุงกันเพียบเลยโทษทอดน่ากิน นี่ร้านนี้น่ากินมาก ปูเป็นปูค่ะ สามร้อย ใช้คนละครึ่งก็เหลือแค่ร้อยห้าสิบเอง
อันนี้คนละครึ่งเหรอคะใช่ค่ะ
นี่น่ากินมาก
ไม่กี่วันเอง
แม่คะ บายบายกล้องหน่อย ขายดีมากนะคะ ใกล้หมดแล้ว
เดินนอกดีกว่า ตัวเองเอาแค่วันเดียวใช่ไหม อันนี้เป็นร้อยสามสิบ แก้วแต่ สิบร้อยเก้าสิบ ลูกค้ารอสักครู่นะ